สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกๆท่านนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ในคลิปนี้นะฮะ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารใหม่เพราะว่า patch ใหญ่ patch ใหม่ของเซิร์ฟเวอร์ C เนี่ยใกล้จะเข้ามาแล้วนะครับ เพราะว่ามีหน้าลงทะเบียนแบบนี้เข้ามาแล้วนะครับ และแน่นอนครับว่าการลงทะเบียนอย่างนี้ต้องมีการแจกของนะครับ อาร์ เอ็กซ์ รอบนี้แจกอะไรครับ ลงทะเบียนล่วงหน้าทันทีเพื่อรับฟรี Umbala Legend Collection นะฮะ โอ้โห ดูจากรูปเนี่ยคือแม่งเป็นสมุดการ์ดเลยนะครับ แล้วอ่านจากชื่อของไอเทมแล้วเนี่ย มันอาจจะเป็นการ์ดหรือมันอาจจะเป็นเหรียญการ์ดหรืออะไรนะ เออ คือผมก็คาดหวังว่ามันจะเป็นการ์ดฟ้าการ์ดอัมบาร่า patch ร้อยยี่สิบ แจกฟรีๆเลยหรือเปล่า หรือว่าข้างในนี้เปิดแล้วสุ่มอีกทีนึงนะฮะ แต่โดยธรรมชาตินะ โดยธรรมชาติของเกม อาร์ เอ็กซ์ อ่ะ มันจะสุ่มหรือมันจะมีอะไรให้ที่มันมีเกลือๆอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็ถ้าเราลองมาอ่านตรงนี้เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเจ้าของตัวนั้นเนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือบอกแค่เป็นชื่อ Umbala Legend Collection แค่นั้นเองนะครับผม และตอนนี้เนี่ยคุณก็สามารถลงทะเบียนได้นะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มกราไปจนถึงวันที่ หก กุมภาพันธ์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนล่วงหน้าก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด เนี่ย มันจะจัดส่งของรางวัลไปยังตัวละครภายใน สาม วัน หลังจากที่อัปเดตเวอร์ชันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลงทะเบียน ก่อน อ่า หลังวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ จะจัดส่งรางวัลยังอีเมลตัวละครทันทีนะครับ ก็จะมีระยะเวลาของการลงทะเบียนอยู่ เพราะฉะนั้นอย่าลืมมาลงทะเบียนในหน้าเว็บนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ที่ล่างคลิปนี้ด้วยนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆไปลงทะเบียนกันนะครับ ก็สามารถมาอ่านรายละเอียดตรงนี้ได้ อ่ะ ทีนี้ลงทะเบียนเสร็จเวอร์ชั่นใหม่อัปเดตใหม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะ อย่างที่ภาพเห็นเนี่ยก็คือจะเป็นการ collab กับอุลตร้าแมนนะ ซึ่งใครที่ยังไม่เข้าใจว่าอุลตร้าแมนกิจกรรมอะไรเป็นยังไงก็สามารถไปดูคลิปของผมได้นะ ผมเคยอธิบายไว้แล้วในเซิร์ฟไต้หวันนะครับ อ่ะ ก็จะมีเรื่องของบอส เอ็ม วี พี ต่างๆนะครับ มีคำอธิบายของเอ่อการ์ดมีบอกไหมไม่มีบอกนะ แต่ว่าจะมีพวกรูป skill อะไรให้ดูนะครับ มี mini boss ให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีบอสที่อยู่ใน dungeon นะครับ ผมให้ดูอีกอันหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะ คล้ายๆกับตอนเซิร์ฟไต้หวันนะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเอ่อแบบทดสอบนะฮะ ว่าคุณเป็นอุลตร้าแมนแบบใดอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถไปทำแบบทดสอบได้นะใครที่ดูอุลตร้าแมนอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะอินกับเรื่องนี้อยู่นะครับผมอ่าแล้วก็ ทำการแชร์เชอร์ได้นะครับผมว่าเฮ้ยเราชอบอะไรนะ คุณชอบ เอ็น พี ซี ตัวไหนใน Ragnarok X อ่าโฮเกรเฮนจัดไปตีบวก ในขณะ refine ข้อใดที่สามารถเพิ่มอัตราสำเร็จได้ Fish Steam Egg หนึ่งจานเพื่อเพิ่ม luck ให้สูงขึ้น ไปแชทกับคุณยายเอ็ดดี้ที่อยู่เกฟเฟนนะอ่ะอันนี้สิผมเคยใช้อ่ะนี่มันก็จะมีบอกว่าเฮ้ยคุณได้เป็น โซฟี่นะเออไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะถ้าเกิดอ่านผิดขออภัยเพราะไม่ได้ดูอุลตร้าแมนภาคนี้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็ หลังจากแชร์เนี่ยมันจะได้แพ็คเลือก Enchant ด้วยนะต้องแชร์ก่อนนะครับสามารถกดแชร์ไปได้นะแชร์ Facebook หรือว่าคัดลอกลิงก์แชร์ไลน์อะไรอย่างเงี้ยแชร์ไปก็จะได้กล่องตรงนี้ด้วยนะครับถือว่ารับของกันฟรีๆนะโอเคแล้วก็สามารถลองใหม่ได้ถ้าเกิดว่าอยากลองเล่นนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรนะครับต่อมานะครับอ่ะก็เป็นการเปิดเผยนะครับ patch หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับที่กำลังจะมาเร็วๆนี้นะอ่ะสำหรับ patch หนึ่งร้อยยี่สิบตรงนี้นะครับเขาก็จะมีเรื่องของบอสต่างๆให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น Fallen Bishop เอ่อ Lord of Death การ์ดก็ดูได้นะครับความสามารถแต่ว่ายังไม่ได้บอกพวกเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็จะเป็นบอสใหม่ๆทั้งหมดที่จะมาใน patch หนึ่งร้อยยี่สิบจริงๆผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของการ์ดบอสใน patch หนึ่งร้อยยี่สิบก็สามารถลองไปเช็คกันดูได้เลยนะครับผมนี่เออก็จะเป็นประมาณนี้ลักษณะนะครับดูได้แล้วก็เลื่อนลงมาอีกก็จะเป็นเกี่ยวกับรวมๆนะครับว่าในการอัปเดตเวอร์ชั่นต่อไปของ อาร์ โอ เอ็กซ์ เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีกิจกรรมอุลตร้าแมนที่ให้เข้าไปลงดันแล้วก็ตีบอสให้เกาะแตกนะครับเปิดเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบสนุกสุดมันนะครับโอ้โหมันไม่ไม่รู้นะฮะแต่หน้าผมมันแน่นอนนะเล่นกันทั้งวันเกมดีขนาดนี้นะครับก็ patch หนึ่งร้อยยี่สิบเปิดปุ๊บเนี่ยก็จะมีแผนที่ใหม่ๆที่เป็นอัมบาร่าเป็นนิฟเฮมให้ฟาร์มนะครับมี life skill level สิบสองมีคอนเทนต์ใหม่ๆมีออฟแมวอัมบาร่าอะไรเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะมากมายนะครับอ่าแล้วก็จะมีอันนี้ จี วี จี สองจุดศูนย์ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับการอัปเดตในหน้านี้นะเพื่อนๆก็สามารถที่จะมาทำอะไรบ้างหนึ่งลงทะเบียนนะครับลงทะเบียนเสร็จรอรับของนะแล้วก็คอมเมนต์กันมาดูด้วยนะครับว่าคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นการ์ดจริงหรือเปล่านะครับสองสิ่งที่คุณต้องทำนะครับก็คือคุณเข้ามาเล่นหน้านี้ แล้วกดแชร์แชร์เสร็จคุณก็จะรับแพ็คเลือก Enchant ไปเลยนะครับตรงนี้อ่าที่เหลือก็รอแค่วันที่สามสิบเอ็ดครับอัปเดตเวอร์ชันเล่นอุลตร้าแมนได้เลยนะครับแล้วอย่าลืมไปดูคลิปผมที่อธิบายเกี่ยวกับกิจกรรมอุลตร้าแมนด้วยนะครับเพราะจะได้เข้าใจก่อนว่าเฮ้ยมันต้องทำอะไรบ้างจะได้เข้าใจว่า game มันให้อะไรยังไงบ้างเราควรจะซื้อ part ซื้ออะไรไหมนะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นข่าวสารหรือเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว อาร์ โอ เอ็กซ์ นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำช่องต่อๆไปด้วยนะครับหรือว่าทำคลิปของเกม อาร์ โอ เอ็กซ์ ต่อๆไปนะครับยังไงก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ